เออ คนมันมี inner เนาะ ว่ามีได้
เออ ดันน้องประตัวประกวด ประกวดต่อไหมคะ
ดันน้องประกวดต่อไหมคะ
เจอกันค่ะสองพันสามสิบค่ะ
ต้อง
วอเอเอเอ
โฮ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 
มาลามายา
Myra, Myra, she, her name is Myra. Myra grows up to be able to do it for Miss Grand Thailand.
ไทยแลนด์
Yes, of course.
หุย เลยแม่ไม่ไหว
เอ็นดู
มาอะไรกากามากทมวันไหนคะ
บาน้อย
สิ้นเดือนนี้นะคะ อินดูบัตน้อย
นะคะ
มันมันจะเป็นบัตน้อยหรืออีน้อยเนาะ
น่ารัก
บาน้อยค่ะบาน้อย
เขาก็จะรุ่นต่อไป Aku cinta Malay.
โอเอเอ
Aku cinta Indonesian people.
เฮ้ยไปเรียกอ่านได้ไงวะเปิ่นกำลังคำนวณอย่างนาน
<laughs> ไม่อ่านบ่อยๆไงเดี๋ยวมันก็ชิน
สองพันสามสิบรอรอค่ะค่ะรอรอไปนะคะ
รออ่ะทุกคนรอมาละไมร่านะคะ ไมร่าจะลงประกวดมิสแกรนนะคะสองพันสามสิบ
สองพันสามสิบนะคะ เฮ้ยอะไรเธอ
มันเป็นอะไรอย่าง
อะไร
อ๋อหัวเธอขอโทษเจ้าสมาร์เตอร์
จะอ่านพี่ พี่ไปเลี้ยวสวัสดีค่ะ
พี่
พี่
เฮ้ยพี่
ไฟเลี้ยวมา
ไปเลี้ยวมาแล้วค่
ไปเรียกสวัสดีครั
สวัสดีค่
บ
ะ
ะ เพิ่งเจอกันเมื่อวาน
คือเติมพี่
พี่เสื้อเขียว
คืออันผมนี่ก็ได้
มันจะมีอยู่คนหนึ่ง
ผมได้ ถามว่าเยอะไหมก็ไม่เยอะนะครับ
อ่า
ผมมีพื้นฐานของภาษาอังกฤษพูดได้ไหมได้นิดหน่อยครับ
อ่า
ส่วนพูดไทยก็ชัดๆนี้แหละครับ
เออ
พูดลึกก็พูดได้ช่วงนี้ก็สาบมือหน่อยๆครับเพราะแอบเพื่อนหลาย เดี๋ยวนี้ก็แต่ตอนแต่ก่อนผมอู้ลาวได้ด้วยครับ
เออ
อ่า สรุปภาษาอะไรบ้าง
ผมมี
อ่า
English
English yes
อุรดูฟังได้พูดไม่ได้
อ่า
เอ่อ
เขาบอกว่าพูดได้กี่ภาษา
คำด่าเป็นอูได้นะอุรดูอ่ะ
อ๋อคำด่าพูดได้โอเคนับ
ไทยเมืองแล้วก็อูอูลือ
อูหรือ
อืม
เอ่อ
อืม
ลาว
พอมีสัญญาลาวมีสัญญา
มันมันมีลาวหลายแบบอะ
อ่าอ่าภาษาลาว
ลาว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 ก็รวมนี่ก็ได้
ลาว โอเค
อืมแล้วก็
ลาว
จะมีภาษาภาษาภาษาทางการของนักธุรกิจ
เออ เออ ภาษาอะไรวะ
มันไม่เหมือนนี่แบบเอ่อ
บิตคอยพวกนั้นเหรอ
เอ่อเป็นภาษา เฉพาะ
Finance
วงใน อืมประมาณนั้นอ้าว
ไม่นับเป็นภาษาจ้ะ อ่ะ ต่อไปคนไมร่า มิสแกรนด์ไทยแลนด์สองพันสามสิบนะคะทุกคน
นะคะก็ได้ภาษาไทยนะคะได้อยู่แล้วแล้วก็ภาษาปาแลดได้แค่นี้แหละค่ะขอบคุณค
อู้เหนือหน่อย เขาบอก
เอ
่ะ
อ
เขาบอกอู้เหนือหน่อย
อูเหนือหน่อย
ได้เลยเจ้า
โอ้เจ้า
โอ้ยอูบะถอบเจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขา
ค่ะ
น้องบาวรอ
มีเขามี
เอ้ยคนนี้
ขนาด
เขามีคน
คนนี้คนนี้
ขอบคุณค่ะน้องสาวก็สวยนะคะ
นี้แฮม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เหลือคนนี้แฮมอ่ะพูดได้กี่ภาษาคะ
อืมคนนี้
โอ้โหโห
โอ้
เจอภาษาไข่โขไปดิ
ภาษาไคโค
<laughs>
หนึ่งภาษา
หนึ่งภาษาภาษาอะไรครับ
ภาษาไทยลือ
ภาษาไทยหรือภาษาไทยล่ะ พูดได้ไหม
ได้นิดหน่อย
เอ๊
ภาษารักหน่อยครับ
มีความปลาแรดอยู่
แล้วก็ภาษา
ภาษารัก
ลาวคุณลาว
love
ภาษาละ
ภาษาลาว
lovely girl
ภาษาพระก็พูดได้นะ
คือภาษาอะไรวะ
บัดดี้บัดดี้บัดดี้เจ้า
อ๋อเด็กเด็กแรกตัว
โอมนะโม
พี่บ้า
ว่าเอ๊ะ
Oh no
พี่น้องน่ารักกันทั้งนั้นเลยขอบคุณค่ะ
น้องๆทั้งนั้นเลย
อยากได้ตาสีน้ำตาลเหมือนเขาเนาะมาลัยสีสีดำอยู่คนเดียว
นอ
อืมตาปีเข้มก็สู
บึก ใช่ใช่ใช่ไปเลยไปเลย
เนี่ยดูดิ
ดูดู
ไปเลยน้ำตาลเค็ม
ตาเป็นน่ากลัวมาก
เออแสกเข้ามาเลย เนี่ยทุกคนดูตามอะไรจะแบบ
ตาไม่ละสวยนะ
โอ้ยน้องดันโหเปิดเข้ามาตัวเว้ย
เธอจะจุบฉันทุกรอบไม่ได้นะสีแรง
ไม่
น่ารัก
เหม็นความรักค่ะ
น่ารักมากเจ้าหนูมาลัยไผ่ดื้อ